หวานใจมิว-กลัฟส่งหัวใจให้แน่นทวิตเตอร์แฮชแท็กส่งฮักให้มิว-กลัฟพุ่งติดเทรนด์ ชาวหวานใจมิว-กลัฟรวมพลังส่งความรักและกำลังใจให้สองหนุ่มฮอต มิวศุภศิษฏ์และกลัฟคณาวุฒิกันแน่นทวิตเตอร์ทำเอาแฮชแท็ก ส่งฮักให้มิว-กลัฟพุ่งติดเทรนด์ เรียกได้ว่าอานุภาพพลังแห่งรักของชาวหวานใจมิว-กลัฟที่มีต่อสองหนุ่มมิวศุภศิษฏ์และกลัฟคณาวุฒิแน่นทวิตเตอร์กันเลยทีเดียวเพราะแฟนคลับของหนุ่มๆแวะมาส่งความรักส่งกำลังใจให้มิวและกลัฟพร้อมแฮชแท็กส่งฮักให้มิว-กลัฟจนฮอตพุ่งติดเทรนด์ในช่วงเช้าวันที่หนึ่งธันวาคม สำหรับมิวและกลัฟเป็นหนุ่มฮอตที่มีผลงานอย่างต่อเนื่องรวมถึงได้รับแรงรักพลังสนับสนุนจากแฟนๆอย่างต่อเนื่องเช่นกัน แม้ว่าวันนี้ทั้งสองจะมีงานตามความฝันและหน้าที่ของตัวเองแต่แฟนๆยังรวมพลังส่งใจให้เสมอ